สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอนให้ไปของเมื่อวาน อ่ะวันที่ สิบหก นะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด เนาะ วันที่ สิบหก นะคะ แอดให้เด่นที่ สี่ ห้า เก้า ให้วิ่งรูดไปที่ สี่ ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ หนึ่ง สี่ สอง เด่นที่ สี่ มาเนาะ วิ่งรูดที่ สี่ นะคะ แอดให้ สี่ สอง ตรงๆเลยนะคะ ส่วน แปด แปด หลุดไปเนาะ ในนอยกาชาตินะคะ หก สอง เก้า ล่าง สอง หนึ่ง นะคะ เด่นที่ เก้า มานะคะ พี่ๆจ๋าจับคู่หลุดนะคะ เพราะว่าให้แอดให้รูดไปที่ สี่ เนาะ ดูแนวทางเลขทูปเมื่อวาน สองเก้า มานะคะ อ่า สองเก้า มา สองแปด มา สองศูนย์ มาในรอบพิเศษ แล้วก็ในรอบปกติก็ สองแปด มา ส่วนในรอบพิเศษนะคะ เก้าสองศูนย์ มาในบินเลขทูปส่วนเหลืองๆเนี่ยก็ไปเข้ารัฐบาล อ่า ไปเข้า ลาวพัฒนานะคะ แนวทางเลขทูปเมื่อวานปังมากเลย เก็บทุก มุมเลยทุกประตูเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยสมาชิกในกลุ่มนะคะสำหรับแนวทางเลขทูปอ่ะ ไปกันต่อนะคะ หนึ่งสองแปด นะคะ แอดก็หลุดไป แปดเก้า เด่นที่ เก้า มา ในรอบ วี ไอ พี นะคะ สามเก้าสาม ล่าง หกเก้า นะคะ เด่นที่ เก้า มาทั้งสองเนาะ แต่ว่าวันนี้ตัวที่แอดให้รูดมาแค่ในรอบเฉพาะกิจเนาะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ก็ต้องกราบขอโทษซ้ำ อ่า สำหรับท่านที่ตามสามหน่อยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ กับแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็รัฐบาลไทยออกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดให้ดูแนวทางเลขทูปของรัฐบาลไทยแป๊บนึงนะคะ รัฐบาลไทย นะคะ รัฐบาลไทย ธกสนะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เลย แล้วก็ฮานอยนะคะ ก็ได้ สี่หนึ่งสามสาม เนาะ พี่ๆจ๋า สี่หนึ่งสามสาม อ่ะ ใครจะเป็น ใครจะไปแปลง สาม กับ แปด อ่ะ สามแปด แปดสาม ยังไม่ได้จับคู่ให้ก็สามารถแปลงได้เนาะ นอกจากแบบนี้ นะคะ อ่ะ อันนี้แนวทางเลขทูปเนาะ เผื่อใครอยากจะนำไปเป็นแนวทาง ส่วนรัฐบาลไทยของแอดเนาะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้แอดลงให้นานมากแล้วนะคะ อันนี้ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ อันนี้ก็คือรัฐบาลไทยเนาะ อ่ะ มาตามกันต่อกับฮานอยของเรานะคะ ใครชื่นชอบเหมือนแอดค่อยตามนะ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ แนวทาง อ่ะ เป็นการคำนวณ มีเข้ามีหลุดเด้อ อ่ะ มาดูกัน ส่วนเด่นนะคะ เด่น เด่นวิ่งรูดในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สอง สาม แล้วก็เจ็ดนะคะ วิ่งรูด อ่า วิ่งรูดไปที่สองนะคะ พี่ๆจ๋า วิ่งรูดไปที่สอง สองตัวที่แอดเน้นให้นะคะ มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม นะคะ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะอ่ะใครชื่นชอบเหมือนแอดในชุดนี้นะคะ จดไว้แคปไว้เดี๋ยวแอดจะไปชุดที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋าเพื่ออยากจะจับในตารางเนาะ แคปไว้เลยนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ อ่ารับชมคลิปแอดให้จบเนาะ ยังไม่ดูถ้านานเกินไปก็ <laughs> เปิดทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังอ่ะมาดูสูตรมันรวมกันต่อเดี๋ยวดูผลสรุปในชุดนี้กันก่อนค่อยดูตัวใหม่ สำหรับในชุดนี้แอดให้เด่นสี่เด่นห้าไปนะพี่ๆจ๋าห้าหนีไปเลยนะห้าไม่มาเลย นะคะห้าไม่มาจริงๆเลยนะคะแอดตัดไปเลยนะคะอ่ะหนึ่งสี่สองสี่สองเด่นที่สี่มา ล่างแปดแปดหลุดไปนะคะหกสองเก้า สองเก้าหลุดไปนะคะล่างสองหนึ่งแอดหลุดไปเช่นกันเก้าสองศูนย์สองแปด วันนี้หลุดหลุดจริงๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าหลุดจริงๆเลยอ่ะส่วนสองแปดแปดเก้า แปดเก้านี้ไปเข้าตารางตัวเด่นเนาะอันนี้คือเข้าตารางตัวเด่นเก้าสามก็คือเข้าตารางตัวเด่น เก้าหกก็มาในตารางตัวเด่นนะคะตัวที่แอดจับคู่วันนี้มาแค่ในรอบเฉพาะกิจนะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษด้วยนะคะไปเข้าตารางหมดเลยนะคะอ่ะตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะกับของวันที่ สิบเจ็ดนะคะ วันที่สิบเจ็ดนี้มาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะถ้าชื่นชอบค่อยตามแอดเด้อมาดูตัวเด่นกันนะคะเด่นในตารางวันนี้ให้เด่นไปที่สองนะคะ เจ็ด หก หกหรือเก้านะคะหนึ่ง สาม แปดนะคะส่วนเด่น เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่สองแล้วก็เจ็ด เด่นไปที่สองแล้วก็เจ็ดระวังเขาจะมาประกบคู่กันด้วยเด้อพี่น้องจ๋ามาเด่นที่สองตัวที่แอดจับคู่ให้มีสองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สองแปดนะคะส่วนเจ็ดนั้นแอดให้ไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด นะคะ มา ตามต่อกันที่ชุดกันเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่าชุดกันนี้แอดให้ไปที่หนึ่งศูนย์ สามศูนย์นะคะ เก้าแปด แล้วก็เบิ้ลไปที่ห้าห้าพี่น้องจ๋าเบิ้ลไปที่ห้าห้าแล้วก็เก้าเก้านะคะสำหรับสายเบิ้ลวันนี้ก็จะเพิ่มมาอีก อ่าสองคู่นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าเด่นที่สองแล้วก็เด่นที่เจ็ดจะเน้นไปในตัวไหน ตัวที่แอดเน้นในเด่นสองนะคะเน้นไปที่สองสาม สองเจ็ดนะคะส่วนเด่นที่เจ็ดนั้นแอดเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก ชุดกันนะคะชุดกันนี้ สามศูนย์นะคะแล้วก็ห้าห้า อ่าหากใครชื่นชอบเหมือนกันนะจดไว้แคปไว้เจ็ดหกอย่าลืมเจ็ดเก้าด้วยนะอย่าลืมเจ็ดเก้าด้วยนะคะแอดคำนวณออกมามีเจ็ดเก้าด้วยนะอันนี้เจ็ดเก้าเด้อมา จะได้เห็นใกล้ๆชัดๆนะคะแคปไว้นะคะให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ